สวัสดีครับพี่แสตมป์นะครับวันนี้พี่ก็มาอยู่ที่ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตนะครับวันนี้พี่ก็จะมาเที่ยวร้านสกุชชี่พี่กิฟต์กันดีกว่านะก็ก่อนที่พี่จะกลับจังหวัดน่านนะครับวันนี้ก็แต่งชุดนักศึกษามาเต็มยศนะเพราะว่าพี่นะครับเพิ่งไปอบรมสหกิจที่มหาลัยมาเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยวกันดีกว่านะจ๊ะวันนี้แตมก็มากับพ่อกับแม่นะครับมาสองคนเลยไปเที่ยวร้านพี่กิฟต์กันดีกว่า
Come on, she's a shiny girl, like the sunshine. I need you, girl, will you be mine? You never don't stop, you never don't quit. Kick out some sounds of the hip hop beat.
สวัสดีครับตอนนี้พี่ก็มาอยู่ที่ร้านหน้าร้านพี่กิฟต์นะครับร้าน Gift_Sweetdeco นะครับซึ่งพี่ก็เดินทางมาจากมหาวิทยาลัยนะครับแล้วพี่ก็จะเดินทางกลับจังหวัดน่านต่อเลยนะวันนี้ก็มีโอกาสได้แวะมาสักแป๊บหนึ่งนะครับร้านพี่กิฟต์อยู่ที่ฟิวเจอร์รังสิตโซน F runway นะครับนี่เป็นพีทรุ่นเก่านะเนี่ยมีอยู่ขอแอบบีบนิดนึง อันนี้บีบเบาๆเนาะเดี๋ยวมันเสียร้านพี่กิฟต์ของเยอะมากๆเลยนะมันก็จะมีหลายโซนนะครับน้องๆก็นี่จะเป็นโซนน่าจะเป็นสกุชชี่แบบแบรนด์ต่างๆนะครับนี่น่าจะเป็นปังหนอนปะที่คุ้นๆกัน นี่สโนว์
나를 믿어주길 바래. 함께 있어. Cause I'm your girl, hold me baby. 너를 닮아가는 내 모습 지켜봐줘. Stay with me, last forever, yeah.
วันนี้ก็มาเจอของ rare นะซึ่งเป็นของที่พี่ก็เก็บไม่ทันเหมือนกันต้นหอมของไอบลูมนะมันมีความใหญ่มากเลยราคาก็อืมเดี๋ยวถามคุณแม่พี่ก่อนนะเราก็แอบบีบตามสไตล์วันนี้พี่มาเที่ยวนะครับคนก็เยอะเหมือนกันเนาะก็ปกติวันธรรมดาพี่ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ทุกคนเต็มร้านเลยดูดูดูเยอะมากๆเลยน้องๆคนไหนอยู่แถวนี้ก็เที่ยวกันได้นะฮะนี่เป็นของเลยเลยนะครับเป็น snowman ซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยเห็นตามอินเทอร์เน็ตหรือตามร้านทั่วไปเลยนะครับคือเห็นของร้านพี่กิฟต์ปุ๊บเนี่ยต้องรีบวิ่งมาซื้อเลยนะเนี่ยมีสามสีเลยอะมันมีอยู่ห้าสีนะครับแต่พี่กิฟต์บอกว่าตอนนี้เหลืออยู่สามแล้วก็สวยแล้วแบบมันนุ่มมาก อ๋อที่นี่ก็มี putty นะครับ putty เนาะนี่เพิ่งเห็น putty ครั้งแรกเป็น putty เปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะครับของพี่กิฟเองนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนของพวก accessory นะครับไปถึงพวกอะไรต่างๆอ่ะวุ้งวิงน่ารักมากมีคิตตี้ด้วยเพิ่งเห็นว่ามีคิตตี้นะจ๊ะคือมาหลายมาร้านพี่กิฟพี่ก็ไม่เคยเห็นสกุชชี่หลายๆตัวเลยเนาะเพราะว่าแต่ละร้านก็จะสินค้าจะแตกต่างกันไปนะครับเซตทำสไลม์ก็มีนะครับสำหรับที่นี่มีหลายชิ้นมากพี่ทำสไลม์แหลวไปหลายรอบมากๆนะครับเป็นสไลม์โปเกมอนนะมีเยอะมากเลยอ่ะอันนี้ก็คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นพวกเอาไว้แต่งสกุชชี่นะครับหลายอย่างมีเยอะมากๆเลยพวกแบบเกี่ยวกับ accessory ในการแต่งสกุชชี่แต่งสไลม์สามารถมาหาซื้อได้ที่ร้านพี่กิฟต์เลยนะและสำหรับน้องนะครับที่มาซื้อสินค้าที่ร้านพี่กิฟต์นะครับครบทุกห้าร้อยบาทนะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นจับรางวัลนะครับพี่กิฟต์น่าจะมีจับรางวัลเป็นสกุชชี่นะครับหลายๆชิ้นเลยเหมือนกันนะครับก็จับฉลากสามารถส่งได้ถึงวันเสาร์วันเด็กนี้นะครับประกาศผลก็วันเสาร์นี่แหละเนาะคือวันเสาร์ที่สี่มกราคมนะครับใครที่แบบยังไม่ได้ซื้อช่วงนี้รีบมาซื้อเลยนะฮะเดี๋ยวจะไม่ทันโปรโมชั่นเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน Gift_Sweetdeco นะคะ ig gift underscore sweet deco นะคะ ก็หน้าร้านอยู่ที่ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตนะคะ ชั้น สาม บนสุดเลย โซน F Runway ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้พี่ก็ซื้อของแล้วนะครับเดี๋ยวรอคิดเงินแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวพี่จะไปรีวิวของต่อที่บ้านพี่ละกันนะครับว่าได้อะไรมาจากร้านพี่กิฟต์นะฮะเดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวไปรีวิวของกันเลยดีกว่าเนาะเอาละครับพี่จะมาทำการรีวิวนะครับสินค้าหรือสกุชชี่ที่พี่ได้จากร้านพี่กิฟต์นะครับซึ่งพี่ก็ได้มาทั้งหมดสองชิ้นนะครับก็เป็นสกุชชี่ที่เรียกได้ว่าโคตรน่ารักและแบบสุดคาวาอี้มากๆเลยแล้วพี่ก็อยากได้นะครับเพราะช่วงนี้ก็งบประมาณค่อนข้างหมดเลยซื้อเก็บทีละนิดทีละหน่อยเอาน้องๆไปครับเริ่มจากชิ้นแรกนะครับที่ได้มาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็นโลมาของชิบินะครับซึ่งตัวนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะครับข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะแพ็กเกจสวยมากๆเลยมีความแบ๊วมากๆเลยนะดูดิเห็นปะเป็นแบรนด์ของชิบิซึ่งพี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่แค่รู้สึกว่ามันน่ารักมากๆพี่ก็เลยอยากได้นะครับน้องๆดูน่ารักไหมครับนี่เป็นโลมาก็เหมือนมีปลาหมึกสีชมพูเกาะบนหัวด้วยน่ารักมากๆเลยอะกลิ่นก็หอมมากๆเลยนะครับนี่แล้วก็ลายเส้นของชิบิจะอยู่ตรงนี้นะ คงจะไม่ค่อยเห็นเนาะมันลางๆเนาะขนาดก็พอเหมาะมือนะครับเจ้าโลมาน่ารักมากเดี๋ยวลองบีบให้ดูนะ เนื้อมันค่อนข้างจะแน่นๆนะครับอารมณ์เหมือนแบบมันอาจจะไม่ได้ soft มากแต่มันแน่นแล้วก็แบบบีบแล้ว slow มากๆเลยนะครับอารมณ์เหมือนเนื้อของพีชไอบลูมอ่ะใช่เหมือนกันเลยแล้วก็กลิ่นหอมสีชมพูพี่ชอบตรงนี้มากมันน่ารักดูดิมันมีความชมพูชมพูนะ slow มากๆอ่ะดูดิอันนี้จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะให้รู้ว่า slow มากๆเลย และชิ้นที่สองที่พี่ได้มานะครับก็จะเป็นเจ้านี่เลยเจ้าสโนวี่นะคะเป็นสีชมพูเนาะความจริงมันมีอยู่ประมาณห้าสีนะครับก็จะมีสีเอ่อที่พี่กิฟบอกมีสีฟ้าชมพูเขียวเขียวเข้มอะไรนี่แหละประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะพี่ก็เลยเอาสีชมพูมานะเพราะว่าพี่ชอบสีชมพูที่สุดนะสโนวี่ของเล่เล่นะน่ารักมากน่ารักเปล่าดูสโนวี่อืม snowman ใช่เรียกว่า snowman กลิ่นหอมมันอ่อนมากๆเลยครับน่ารักมากๆเลยอะดูดิสังเกตตรงหัวมันนะอืมไม่ชอบอะมันมีแบบหมวกซานต้าด้วยแล้วก็ห้อยคอมีลายหิมะด้วยน่ารักมากเลยชอบชอบเป็นอะไรที่แบบข้าพเจ้าชอบเหลือเกินแล้วก็มีลายเส้นเลยๆตรงตูดมันตรงก้นมันนะจ๊ะจะบีบให้ดูนะกลิ่นหอมมากๆเลย อือหือ slow เนาะส่วนมากของเลยๆจะทำ slow มากๆแล้วก็ราคาไม่ได้สูงนะครับ ตัวนี้พี่ไม่ค่อยได้เห็นตามอินเทอร์เน็ตเยอะเลยนะครับแบบมีขายน้อยมากๆเลยนะของสโนวี่เนาะ snowman ใช่เรียกผิดตลอด บีบให้ดูพอประมาณนะครับอือหือใครยังไม่ได้เก็บรีบหาเก็บเลยนะร้านพี่กิฟก็มีนะครับ เป็นนี่เลยเป็นสติกเกอร์เป็นรูปเป็นรูปอะไรเป็นรูปสกุชชี่นะครับของแบรนด์ต่างๆมีทั้งไอบลูมก็มีมีอะไรหลายอย่างนะครับอันนี้พี่กิฟก็ฝากมาแจกน้องๆนะครับน้องๆคนไหนที่อยากเล่นกิจกรรมเนาะพี่แจกสติกเกอร์หรือพี่จะไปแจกใน ไอ จี ของพี่นะครับใน ไอ จี stampbrand Kitz นะครับก็แจกอยู่หลายใบเหมือนกันเลยนะนี่ใครอยากได้ก็ไปติดตาม ไอ จี พี่นะครับหรือพี่จะเล่นเกมใน ไอ จี กันเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็พี่ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับการไปเที่ยวร้านพี่กิฟแล้วก็รีวิวของได้จากร้านพี่กิฟเนาะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่แตมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย